ก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผม BoatDev คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีเขียนสคริปต์ใน Roblox Studio นะครับ ก็เป็นสคริปต์ Leaderstats นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ใส่สคริปต์ Server Script นะครับ ไว้ใน Server Script Service นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อให้มันนะครับ ก็อาจจะเป็นชื่อ main ก็ได้นะครับ เป็นสคริปต์หลัก หรือว่าผมแนะนำว่าให้เป็นชื่อ player handler แล้วกันนะครับ ก็เป็นสคริปต์ที่เราจะใช้ในการควบคุมเรื่องของ player นะครับ เรื่องของพวกผู้เล่นอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เพิ่มไป ตรงนี้เราก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าถึง Service ที่มีชื่อว่า Players นะครับ ตรงนี้ Service Players เนี่ยมันก็คือเป็น Service ที่จะรวมผู้เล่นทุกๆคนในเซิร์ฟนะครับ เอาไว้ในการจัดการกับผู้เล่นอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะเข้าถึงมันก่อน โดยการ local มันก่อน players ผมแนะนำให้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับสำหรับชื่อของการ local service เนี่ย เพราะว่า service มันจะเป็นอะไรที่ใหญ่ค่อนข้างจะใหญ่นะ เพราะฉะนั้นการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่มันก็จะทำให้เรารู้นะครับว่าตัวแปรไหนมันคือตัวแปรของ service หรือว่าตัวแปรของข้อมูลอย่างอื่นนะครับ ก็อันนี้ก็เข้าถึงมันไปนะครับ game dot players นะครับ เกมนี่มันก็คือเกมนะครับ เอาง่ายๆ มันก็คือทั้งหมดทั้งหมดใน map เราเลยนะครับ อันนี้เราก็เข้าถึง Service Players นะครับ หรือเอาเราอาจจะเข้าถึง Service Players ได้โดยการใช้ method ที่มีชื่อว่า get service นะครับ แล้วเราก็ใส่ string ให้มันเป็น string ชื่อ service ที่เราต้องการนะครับ บางทีบาง service นะครับ เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงแบบนี้ได้นะครับ เช่นพวก Tween Service อะไรประมาณนี้หรือว่า Service อื่นๆนะครับ บาง Service มันต้องเข้าถึงโดยการ get service นะครับ อ่าเราก็เข้าถึง Service Players ไปนะครับ ผมแนะนำให้เข้าถึง Service แบบนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะดูเป็น professional มากกว่านะครับ จากนั้นเราก็ดึง Event มา Event หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Event เวลาที่ผู้เล่นเข้ามาก็คือ Event Player Added นะครับ เป็น Event ของ Player นะครับ เป็น Event ของ Player Service นี่ครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์เป็นสายฟ้า อันนี้หมายความว่ามันเป็น Event นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนไอคอน มันอาจจะเป็นสายฟ้าสีเหลืองนะฮะแล้วก็เรียกมันออกมา แล้วเราก็จะใช้ method ที่ชื่อว่า connect นะครับ connect มันจะเป็น method ที่เราจะต้องมี event กับฟังก์ชันนะครับ มันก็คือเชื่อมต่อนะครับ มันจะเชื่อมต่อ event เข้ากับฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งนะครับ หลักการทำงานของมันก็คือพอ event นี้มันถูกส่งสัญญาณมา มันก็จะรันฟังก์ชันที่เราใส่ไว้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันเราก็ต้องมาสร้างกันก่อน โดยการใช้ local function นะครับ เราจะสร้างฟังก์ชันที่จะเพิ่มตัว leader stat ให้กับ player นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อฟังก์ชันไปเลยนะครับ พิมพ์ไปตรงๆเลยก็ได้ครับว่ามันจะทำอะไร ฟังก์ชันนี้จะทำอะไร ฟังก์ชันนี้มันจะเพิ่ม leader stat นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลย ชื่อนี้ไม่สำคัญนะครับ เราจะใช้ชื่ออะไรก็ได้นะฮะ แต่ผมแนะนำให้ใช้ชื่อที่มันบ่งบอกว่าฟังก์ชันนั้นจะทำอะไรนะครับ แล้วก็จะเพิ่มพารามิเตอร์ให้มันก็คือพารามิเตอร์ player นะครับ เอาไว้เวลา player เข้ามา แล้วก็เอา player นี้ให้ฟังก์ชันนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เราอาจคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับว่าฟังก์ชันนี้เพิ่ม leader stats ให้ player นะครับ การคอมเมนต์แบบนี้มันก็จะทำให้เราอ่านง่ายขึ้นนะครับ อ่านสคริปต์ง่ายขึ้น เข้าใจสคริปต์ง่ายขึ้น โอเค แล้วเราก็จะทำการ local leader stats ชื่อนี่ไม่สำคัญนะ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ เพราะเป็นชื่อที่เราจะใช้แค่ในสคริปต์นี้นะครับ ใช้ในการเขียนสคริปต์เท่านั้นนะครับ ส่วนสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือ leader stat นะครับ มันจะเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งที่มีชื่อว่า leader stats ซึ่งไอ้โฟลเดอร์นี้ถ้ามันไปอยู่ในตัวผู้เล่น มันก็จะรันออกมากลายเป็น leader stat ที่เราเห็นกันใน map นะครับ อ่า แล้วก็ทำการ instance dot new ไปครับ เราจะทำการสร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์นะ อ่า แล้วเราก็เอาโฟลเดอร์นี้ชื่อไอ้ตรงนี้สำคัญนะ ชื่อนี้เราต้องเป็นชื่อที่มีชื่อว่า leader stat เท่านั้น จะเป็นชื่ออื่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด ถ้าเกิดว่าชื่อมีตัวอักษรใดขาดไป มันจะไม่ work นะครับ โอเค เราก็เอาตัวโฟลเดอร์ leader stats นี้ไปไว้ในตัวผู้เล่นนะครับ ก็คือ player ที่เราสร้างไว้นะครับ เป็นตัวแปรผู้เล่น จากนั้นเราก็จะทำการเพิ่มไปนะว่าเราจะให้ leader stat นี้มีข้อมูลอะไรบ้างของผู้เล่นนะครับ ก็อย่างเช่น money นะครับ แล้วก็ instance dot new ขออภัยครับตรงนี้ แล้วก็ทำการสร้าง value ขึ้นมานะครับ ซึ่ง value มันก็คือ ถ้าเรากด insert ไปใน Explorer นะมันจะมี value อยู่นะครับ นี่ครับ พวก value พวกนี้นะครับ มันก็คือค่านะครับ มันก็คือตัวแปรนะครับ ที่ไม่ได้ใช้แค่ในสคริปต์นะครับ แต่ใช้ได้ทั้งทั้ง map เลยนะครับ ค่ามันก็จะมีอยู่หลายค่าครับ bool value นั่นก็คือ boolean นะครับ int value เนี่ยคือ integer value นะครับ ซึ่งก็คือจำนวนเต็มนะ integer แปลว่าจำนวนเต็ม มันคือค่าที่เก็บจำนวนเต็มนะฮะ มาดูตรง value ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นทศนิยมไม่ได้ นี่ครับ มันจะ error มาตรงนี้ มันต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือ int value นะครับ อีก value หนึ่งก็คือ number value นะครับ ซึ่งก็คือตัวเลขเลยนะครับ จะเป็นทศนิยมก็ได้หรือว่าจะเป็นจำนวนเต็มก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าเป็นทศนิยมมันก็ไม่ได้ error อะไรนะครับ มันก็ work นะครับผม โอเค แต่ส่วนของ leader stats นะครับ เราจะนิยมใช้เป็น int value มากกว่านะครับ เพราะว่า leader stat เนี่ยสิ่งที่โชว์ออกมาเป็นข้อมูลที่โชว์ออกมา มันมักจะเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ อาจจะเป็น string ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นตัวเลขนะครับผม ตรงนี้เราก็เพิ่มไปนะครับว่า int value แล้วเราก็ทำการตั้งชื่อให้มันนะครับว่าจะให้มันชื่ออะไรนะครับ ซึ่งชื่อตรงนี้มันก็จะเป็นชื่อที่จะโชว์ไปในตรง leader stat นะครับว่าไอข้อมูลนี้มันคือข้อมูลอะไรนะครับ ซึ่งชื่อเราก็จะกำหนดให้มันเป็นตรงตัวเลยครับ ก็คือ money นะครับ อันต่อมานะครับที่เราจะกำหนดก็คือ value นะครับ value นี่ก็คือค่านะครับ ค่าของไอตัว money ตรงนี้นะครับ ว่าจะมีค่าประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นเราก็อาจจะใส่เป็นศูนย์ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ก็ได้นะครับ เราก็ใส่เป็นศูนย์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งพอมันโชว์มาเนี่ย มันก็จะโชว์ว่า money มีอยู่ศูนย์นะครับสำหรับผู้เล่นคนนี้ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็เอาตัว int value ที่ชื่อว่า money ที่เราสร้างไว้เนี่ยนะครับ ตั้ง parent ให้มันนะครับ ให้มันไปอยู่ในตัวโฟลเดอร์ leader stat นะครับ มันต้องอยู่ในโฟลเดอร์ leader stat เท่านั้นนะครับ จะไปอยู่ที่อื่นไม่ได้นะครับ มันจะไม่ work อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับสคริปต์นี้ เราก็อาจจะเพิ่มเป็น stat ตัวอื่นไปก็ได้นะครับ เช่น bounty นะครับ ค่าหัวอะไรเงี้ย dot new value ตรงนี้ก็ขออนุญาตก๊อปมาเลยนะครับ เพราะขี้เกียจเขียนแล้ว ขออภัยสำหรับเสียงหมาเห่านะฮะ ตรงนี้ก็เป็นชื่อว่า bounty แล้วกัน โอเคครับ อันนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับฟังก์ชันเพิ่ม leader stat โอเค แล้วก็ทำฟังก์ชันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ การเรียกใช้ของมัน ก็คือเวลาที่ player เข้ามานะครับ อีเวนต์นี้มันจะถูกส่งสัญญาณหรือว่าถูกยิงนะครับ มันจะส่งสัญญาณปุ๊บ พอมันส่งสัญญาณปุ๊บเนี่ย แล้วก็ connect ให้มัน connect มันเข้ากับฟังก์ชันนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะใส่ชื่อฟังก์ชันไปเลย ก็คือ leader stat ครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องมีไอ้ตรงวงเล็บนะครับ อย่ามีวงเล็บนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เรียกใช้ฟังก์ชัน แต่เราแค่เอาไอ้ตัวฟังก์ชันไปให้ connect นะครับ ให้ connect มันใช้เองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเรียกใช้ นี่ครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือพอผู้เล่น join map เข้ามา มันก็จะ run ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ โดยนะครับข้อมูลที่อีเวนต์นี้ส่งมา จะเป็นข้อมูลตัว player นะครับ มันจะ return player มา ซึ่งพอมัน return ปุ๊บเนี่ย ตัว connect มันจะส่งให้เราโดยอัตโนมัติ นั่นก็คือมันจะส่งสิ่งที่ event return มาไปให้กับฟังก์ชันนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน return อะไรมาล่ะ มัน return ตัว player มา พารามิเตอร์นี้มันก็จะเป็น player นะครับที่ถูก return เข้ามา ก็คือ player ที่ join serve มานั่นแหละนะครับ อันนี้ก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่น่าจะมี error อะไร เราก็ลอง run ดูก่อนนะครับ กด play ตรงนี้หรือว่ากด เอฟ ห้า ก็ได้นะครับ เป็น shortcut ของมัน นี่ครับ จะเห็นได้ว่า Leader Stat ของเราก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ Leader Stat ของเรา มี Money กับ Bounty นะครับ ก็ตามที่เราเซตไว้ตรงนี้นะครับ ว่าจะมีชื่อ Money กับชื่อ Bounty นะครับ Money ก็จะมีค่าเป็นศูนย์ Bounty จะมีค่าเป็นศูนย์เช่นกันนะครับ เพราะว่าเราตั้งค่าไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าเป็นตัวเลขอื่น และเวลาเรารันใหม่ มันก็จะเป็นตัวเลขอื่นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับสำหรับ Leader Stats นะครับ แล้วก็เวลาที่เราอยากจะแก้ Leader Stat นะฮะ แก้ตัวเลขอะไรพวกนี้นะครับ เราจะเข้ามาที่ตรงนี้ ลองเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ Players แล้วก็ชื่อ Player ที่เราสร้าง Leader Stat ให้มันนะครับ นี่ครับ โฟลเดอร์ Leader Stat ที่เราสร้างไว้จากสคริปต์นะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดขยายไป นี่ครับ จะมี Bounty กับ Money นะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ ถ้าเราลองแก้ไข value นะครับ ในตรง property เนี่ย แก้ไขเป็นหนึ่งร้อยนะครับ นี่ครับ มันก็จะอัปเดตให้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ย อันนี้คือฝั่งของ client นะครับ ก็คือฝั่งของตัวผู้เล่นเองเนี่ย มันจะเห็นเป็นหนึ่งร้อยนะครับ แต่ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์จริง เราต้องกดตรงนี้นะครับ ไปที่ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ และเรามาดู เห็นไหมว่าที่เราเซตไว้มันหายไปเลย มันไม่ มันไม่กลายเป็นหนึ่งร้อย เพราะว่าเราไปเซตในตัว client นะครับ client มันเห็นว่าเป็นหนึ่งร้อยเนี่ย เห็นไหม แต่พอมาดูในตัวฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นการกันโปรได้ดีเลยนะครับ เออ เพราะถ้าเราเอาการคำนวณต่างๆไว้ใน client เนี่ย มันจะแก้ไขได้ง่ายๆ แล้วมันก็จะแฮ็กได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ละถ้าเอาไว้ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เห็นได้ว่ามันแก้ไขข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถแก้ไขในเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ เพราะเราเป็นเจ้าของ map เช่น bounty เนี่ยผมจะใส่เลขมั่วๆไปนะ ปุ๊บ อันนี้คือฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะ ผมแก้ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ เรามาดูที่ฝั่ง client นี่ครับ มันก็จะขึ้นให้ อันนี้คือของจริงนะครับ ที่จะที่มันแก้มาโดยฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้คือของปลอมที่มันแก้โดยฝั่ง client เนี่ย พอมาดูแล้วเนี่ย ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เห็นไหมมันยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการแก้นะ แก้ไขตัวค่าหรือว่า value ใน Leaderstats นะครับ ซึ่งเวลาที่เราเล่นเล่น map ไปนะครับ แล้วสมมติว่ามีเงินเพิ่มขึ้นมา วิธีการให้มันอัปเดต Leaderstats ตรงนี้นะครับ เราก็แค่มาบวกในนี้นะครับ เขียนสคริปต์ให้เวลาที่เงินเพิ่มมาเนี่ย ให้ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบ ก็ได้อะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับสำหรับ Leaderstats นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Leaderstats ในวันนี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ใครกดติดตามก็จะมีคลิปใหม่ๆ ให้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากส่งไปให้เพื่อนดูก็สามารถกดแชร์ได้นะครับ ส่วนใครที่อยาก request ให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ